สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ เลาะไปทัวร์พาทุกท่านมาที่วัดท่าซุง นะครับนี่ ก็ จุดแรกที่เราจะพาทุกท่านมารับชมกันนะครับ ก็เป็นจุด บูชาวัตถุมงคลของทางวัดท่าซุง นะก่อนที่เราจะไปดูวิหารแก้วกัน แล้วขอแวะตรงนี้ก่อนละกันนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปชม วัตถุมงคลนะที่มีอยู่ที่วัด ขึ้นชื่อเลยก็พระคำข้าว นะ ก็ มากัน สองสามรอบแล้ว นะวันนี้ก็ถือโอกาส พา เอฟ ซี แวะเวียนมาอีกครั้งหนึ่ง นะครับ นี่เลยขึ้นไปยังบริเวณด้านบนนี้ จุดบูชาวัตถุมงคลก็จะอยู่ตรงนี้เลย ไปเดี๋ยวเข้าไปด้านในกันนะครับ พระคำข้าว ก็จะมีรูปเหมือน นะของ หลวงปู่ฤาษีลิงดำ พระคำข้าว พระคำข้าว
อีตาโป่งจะเป็นเจ้าของโรงโรงงานก่อไปยนต์ นะ แล้วก็นำแกงมา
นะครับเดี๋ยวไปดูวัตถุมงคลนะที่มีอยู่ ที่วัดกันนะครับว่าจะมีรุ่นไหนบ้างนะ เดี๋ยวไปดูทีละรุ่นเลยนะครับ วัตถุมงคลรุ่นเก่าสมัย หลวงปู่ฤาษีลิงดำนะครับก็จะมีพระปิดตาจิ๋ว ปีหนึ่งแปดพันหก แล้วก็พระปิดตา นะมิ นะพันหก พระนางพญาพันหกนะปีสองศูนย์ แล้วก็ปีหนึ่งแปดพันหก พระเนื้อดินทุ่งเศรษฐี แล้วก็พิมพ์บางพระวิสุทธิเทพ พันหกปีสองสี่ ปีสามห้า ปีสามห้าพันหก พระปัจเจกพุทธเจ้าพิมพ์เล็ก มาดูพระคำข้าวรุ่นพิเศษกันนะ นี่ปีสามห้า พันเจ็ด แบบไม่ปิดทองพันหก แบบไม่ปิดทองสามพันสองอันนี้เป็นพระคำข้าวรุ่นพิเศษ นะหลวงพ่อนั่ง ต่างติดพระธาตุ สามพันสามปิดทอง นี่เป็นรุ่นพิเศษพระคำข้าว นะครับ แล้วก็เป็นพระคำข้าวรุ่นพิเศษ สมเด็จองค์ปฐมติดพระธาตุห้าพระองค์ ปีสามห้า สามพันสาม แล้วก็ปีสามห้าไม่ปิดทองสามพันสอง พระคำข้าวรุ่นสองนะครับทุกท่านปีสามสามถึงสามสี่ แบบปิดทองพันเจ็ด รุ่นสองนะรุ่นสอง แล้วก็แบบไม่ปิดทองพันหก นี่นะเป็นพระคำข้าวนะครับ ส่วนตรงนี้เป็น พระชุดฤาษีท่องสวรรค์ อ่ามีหลายแบบเลยแบบที่หนึ่ง นี่แบบที่สองสามสี่ห้า แบบที่หกเจ็ด แปดเก้าสิบ องค์ละหนึ่งพันหกร้อยบาทปีสามหนึ่ง รถสมเด็จ ขนาดเล็ก พันหก ปีสองเจ็ด อันนี้พิมพ์นางพญา พันหก ต่อไปเป็นเนื้อดินรวมพิมพ์นะมีหลายแบบเลย แบบที่หนึ่งหมดนะครับทุกท่านมีแบบที่สอง แบบที่สามสี่ห้า แบบที่หกแบบที่เจ็ด แบบที่แปดหมดแล้วก็มาแบบที่เก้าเลย แล้วก็ สมเด็จเงินไหลมา ปีสามห้า พันหก ปีสามสองพระผงกลม ห้าร้อย เนื้อดินปางสมาธิปีสามศูนย์ ห้าร้อย อีกตู้หนึ่ง ตู้หนึ่งเป็นสีผึ้งเมตตา ยี่สิบบาท หนึ่งร้อยบาท ผสมชนวนเก่าสมัยหลวงปู่ปาน แล้วก็มีสติกเกอร์นะสติกเกอร์ คาถาเงินล้านนะยี่สิบบาท แล้วก็ มีต่างๆนี่เสกทรายเสกห้าสิบบาท ตรงนี้เป็นแผ่นติด นะ ตัวหนังสือกับด้าน ยันเกาะเพชร แล้วก็ยาหม่อง ฟ้าทลายโจร แล้วก็แบบคล้องคอ สามสิบ มาดูเหรียญ น้ำมันชาตรีหนึ่งร้อยบาทนะ น้ำมันชาตรีแล้วก็น้ำมันหลวงปู่ปาน นะครับน้ำมันสังคโลก ยี่สิบบาท แล้วก็เหรียญพระชนกจักรี แปดสิบ แล้วก็เหรียญรอเก้า ห้าร้อยปีสองศูนย์ นะแล้วก็เป็นล็อกเก็ต หลวงพ่อแล้วก็รัชกาลที่ห้า พันหก เหรียญสุปฏิปันโน ปีสองศูนย์สามพันสอง แล้วก็ที่ระลึกผูกพันสีมาเหรียญคู่ ปีสองศูนย์แปดร้อย มีดหมอชาตรีด้ามฤาษี ปีสามห้าแปดพันนะ เนี่ยแล้วก็ชานหมากชานหมากพันหก ปีสามสี่ เข็มกลัดมงกุฎเพชร พันหก แล้วก็รูปหล่อหลวงพ่อปานรุ่นสอง นะครับแปดพันปีหนึ่งแปด เหรียญใบโพปีสามห้า พันหก อันนี้วัตถุมงคลรุ่นใหม่ รุ่นใหม่ก็จะมีสแตมป์ที่ระลึก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท พระพุทธไสยญาติ ปางโปรด อสุรินราหู หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีห้าสอง หนึ่งร้อย แล้วก็พระผงองค์ปฐมครบรอบสองปีมรณภาพหลวงพ่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ สมเด็จองค์ปฐมรุ่นห้า ปีห้าห้า สามร้อย แล้วก็พร้อมเลี่ยมเนี่ย สี่ร้อยห้าสิบ เอ้ย สี่ร้อยสามสิบ พระจักรพรรดิยอดธง ยอดธงมีสามร้อยนะ องค์สามร้อย แล้วก็รูปหล่อหลวงพ่อนะครับ มีสี่ร้อย หกร้อย หนึ่งพัน อันนี้เหรียญหลวงปู่ พระศิวลี แล้วก็เหรียญหลวงปู่ขนมจีน ตัวอย่างแร่เข้าตอกพระร่วงนะ แล้วก็จะมีแบบ ตรงนี้เป็นล็อกเก็ต ล็อกเก็ตครบรอบ สามสิบ ปีมรณภาพ ราคาตามป้ายเลยนะ นี่ อันนี้ก็เป็นผง มวลสาร เศษชนวน แล้วก็ลูกอมผง สมเด็จองค์ปฐม เลสข้อมือนะ เลสข้อมือ ตรงนี้ก็จะเป็นแก้วมณีรัตนะ สามร้อยสี่สิบ สี่ร้อยแปดสิบ อืม ลูกแก้วจักรพรรดิองค์ต้นนะ โอ้ นะครับ แล้วก็มีแหวนนะ แหวนรุ่นเก่า
ญาติโยม แต่ยังไม่ลงไปภาษาให้ทราบก่อนนะ หลังจากโลภะเสร็จฉันจะแจกพระองค์นี้เอง นะ
นี่แล้วก็มี ต่างหูพลอยนะ
แล้วก็ไม่มีเงินทอน
ต่างหูพลอย
ทำก็สิบบาทก็ไม่ให้ แบงค์สิบบาทได้องค์เดียว สิบบาทได้องค์เดียวร้อยบาทได้องค์เดียวแสนบาทได้องค์เดียว
นี่นะครับ ก็มีหลากหลายราคานะ นะครับ ลองชมกันดู
แต่ใช้จำหน่าย
จี้พลอย
ก็ถือว่า
ตรงนี้
เป็นของขวัญ
โอ้ อันนี้สวยมาก แหวนจักรพรรดิร้อยปี เกิดหลวงพ่อ
แต่แล้วก็พระที่ทำครั้งนี้นะขอให้สูงไว้ก่อนนะ การทำหนังสืออธิบายก็มีอยู่แล้ว ให้ทุกคนปฏิบัติตามหนังสือที่อธิบายไว้ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ยังไม่อธิบายหรือว่าไม่ใช้
ตรงนี้เป็น รูปหล่อพระศรีอริยเมตไตร พันแปดนะ แล้วก็พระแก้วใสเก้านิ้ว นะครับ แล้วก็นี่พระแก้วใส สามนิ้ว
แล้วก็ทุกคนได้รับอย่างละสี่
พระแก้วใสห้านิ้วแปดร้อย
ไปแล้ว ตัวนี้
ปีห้าเจ็ด
เราจะได้หลักการไปทุกคนบอก
ก็มีหลากหลายรุ่นนะครับ นี่ เป็นวัตถุมงคลที่อยู่ ที่วัดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นขนาดเก้านิ้วนี่ หมื่นสองนะครับ สมเด็จองค์ปฐมขนาดห้านิ้วหกพัน ห้านิ้วสี่พันห้า
เดี๋ยวขอสั่งครั้งหนึ่งนะ
ส่วนด้านนี้ก็มีรูปต่างๆนะรูป เป็นรูปสามารถบูชาได้นะครับ นะก็ให้ดูคร่าวๆนะวัตถุมงคล เยอะเลยนะถ้าจะไล่ทุกรุ่นก็ <laughs> คงไม่ไหว นะครับทุกท่านนะเพราะว่าต้องเดินทางต่อ นะครับ เป็นพระบูชา นะ มีตั้งแต่หน้าตักเก้านิ้วห้านิ้วนะครับ ราคาก็แตกต่างกันไปเนาะ แบบนั่งแล้วก็แบบยืน ก็ออกจากจุดนี้นะที่มีวัตถุมงคลก็เดี๋ยวพาทุกท่านไปอีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็นวิหารแก้วนะ นะก็ห่างจาก จุดที่เราชมวัตถุมงคลเนี่ยไปสักประมาณ ห้าร้อยเมตรนะครับ เดี๋ยวเดินทางไปกันต่อเลย ประมาณห้าร้อยเมตรนะ ก็ จะเจอวิหารแก้ว เมื่อกี้ก็หลงนิดหน่อยนะนี่เจอแล้วนะครับทางเข้า วิหารแก้วนะครับทุกท่าน หลงนิดหน่อย <laughs> นะเข้าไปอีกหนึ่งร้อยเมตรนะครับนะไม่ได้ปัก แมปด้วยเมื่อสักครู่นี้ก็เลยหลง อ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับถึงแล้ว นี่เข้าไปยังบริเวณด้านในเลยแล้ว ไปชมความสวยงามของวิหารแก้วกันนะครับ แหมนึกว่าจะ มาไม่ถึงซะแล้วนะ <laughs> นะครับ นี่ อ่ะเดี๋ยวหาที่จอดรถกันสักครู่เลยครับ วิหารแก้วร้อยเมตร เช้าเปิดเวลา เก้าจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบเอ็ดจุดสี่ห้า นะ แล้วก็ตอนบ่ายเนี่ย เปิดเวลา สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ นี่นะถึงกันแล้ว โอ้สวยงาม
ห้ามวางรองเท้าบริเวณหน้าประตูใส่ลิ้นชักหรือชั้นวางด้านหลังได้ครับ ห้ามวางรองเท้าบริเวณหน้าประตูใส่ลิ้นชักหรือชั้นวางด้านหลังได้ครับ ห้ามวางรองเท้าบริเวณหน้าประตูใส่ลิ้นชักหรือชั้นวางด้านหลังได้ครับ
นี่เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกัน นะ
ห้ามวางรองเท้าบริเวณหน้าประตูใส่ลิ้นชักหรือชั้นวางด้านหลังได้ครับ
เขาห้ามส่งเสียงดังนะครับทุกท่านนะ นี่
ห้ามวางรองเท้าบริเวณหน้าประตูใส่ลิ้นชักหรือชั้นวางด้านหลังได้ครับ
สวยงาม โอ้ สวยมากเลย สาธุสาธุสาธุครับทุกท่าน โอ้งดงามยิ่งนัก นะ ไปเดินดูด้านในกัน ก็ จะมีพระพุทธรูปอยู่ด้านในอย่างสวย ครับเดี๋ยวพาไปดูนะอันนี้ก็ชุดละสองพันนะ ครับ โน่นๆด้านหลัง นี่นะวิหารแก้ว ร้อยเมตร สวยๆเลย อาจจะไม่ได้พูดอะไรนะครับทุกท่านนะ แต่เขาห้ามส่งเสียงดัง นี่เลย สวยๆ พระพุทธรูปสวยๆนะ อยู่ตรงจุดด้านในนู้น อืม งดงามไหมทุกท่านต้องลองมาสักครั้งหนึ่ง นะครับงดงาม นี่นะครับ วิหารแก้วนะ สวยสดงดงามนะ พาทุกท่านมารับชมกัน ถึงที่วัด กันเลยนะ วัดท่าซุง หลวงปู่ฤาษีลิงดำนะครับ ขอให้ได้บุญกันทั่วหน้านะ ทุกท่านนะครับ นะสำหรับวันนี้ ทางช่องขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกท่าน นะครับ สวัสดีครับ